เขาสู้รบกันมานี่หายหัวไปไหนกันหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้สสพรรคเพื่อไทยอ่ะมันโดนระเบิดปืนใหญ่ บี ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาตายหมู่กันหรือไงอ่ะผมไม่เคยได้ยินสสพรรคเพื่อไทยออกมาประณามฮุนเซนแม้แต่คนเดียว สงสัยโดนปืนใหญ่ของกัมพูชาหายเกลี้ยงไปหมดแล้ว เงียบกันหมดเผลอๆทำตัวเป็นมาลีไปอีกอีกคนในประเทศไทยอ่ะคือกัมพูชาเขาประกาศบอกปราสาทตาควายถ้าไทยลุกเข้ามาเท่ากับล้ำอธิปไตยของประเทศกัมพูชาเขาในขณะที่แม่ทัพภาคที่สองต้องออกมาสวนบอกเขาจะขอคืนปราสาทตาควายเพราะเป็นพื้นที่ประเทศไทยแต่รัฐบาลเงียบคือรัฐบาลไทยต้องกล้าประกาศว่าปราสาทตาควายเป็นของคนไทยและเป็นของประเทศไทยเพื่อยืนยันไว้ก่อนในการต่อสู้ในอนาคตเพราะอะไรครับเพราะกัมพูชาเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลโลกกัมพูชาเอาปราสาทตาควายตาเมืองพรมตาเมืองโต๊ะเนี่ยไปร้องศาลโลกว่าพื้นที่ทั้งสามปราสาทเป็นของกัมพูชาตอนนี้เราเสียเปรียบอยู่หนึ่งปราสาทคือปราสาทตาควายรัฐบาลโดยภูมิธรรมเวชยชัยไปประกาศเป็นสถานการณ์ปกติเท่ากับไปยอมรับว่าปราสาทตาควายเป็นของกัมพูชาโดยพฤตินัยเท่ากับยอมรับว่าสิ่งที่กัมพูชาเอาไปฟ้องศาลโลกนั้นเป็นจริงใช่ไหมแบบนี้ขายชาติไหมมันก็จะคล้ายๆกับเป็นกฎหมายปิดปากเป็นภาวะปิดปากเหมือนเขาพระวิหารไงคุณประกาศภาวะปกติตอนนี้เท่ากับเป็นภาวะปิดปากประเทศไทยปิดปากคนไทยเพราะเรื่องมันอยู่ในศาลโลกเรื่องปราสาทตาควายเท่ากับยอมรับว่าตรงนั้นต่างคนต่างรบยอมกันแล้วไม่ใช่นะครับแบบนี้ไทยเสียเปรียบนะดังนั้นเนี่ยมันจะขายชาติขายแผ่นดินในยุคเพื่อไทยในระบอบทักษิณกันรอบสองดังนั้นวันที่สิบสามที่จำเป็นต้องนัดพี่น้องมาเพราะภูมิธรรมประกาศเรื่องนี้ไปก่อนหน้านี้ทิศทางมันก็จะเป็นเช่นนี้ดังนั้นวันที่สิบสามเดี๋ยวมาถามภูมิธรรมกันหน่อยถ้าคุณไปยอมรับว่าอยู่ในภาวะปกติแล้วต่างคนต่างถอยวางปืนกันอยู่ในภาวะปกตินั่นแสดงว่ากองทัพไทยต้องคืนเชลยศึกไปนั่นแสดงว่ายอมรับว่าทุ่นระเบิดที่เขาวางไม่ผิดอนุสัญญาออตตาวาเท่ากับยอมรับว่าที่เขายิงปืนใหญ่ใส่พลเรือนใส่เป้าหมายใส่โรงพยาบาลประชาชนตายเขาทำถูกหรือยอมรับว่าปราสาทตาควายเป็นของกัมพูชาภูมิธรรมคุณเอาแบบนี้ใช่ไหมคุณจะขายชาติขายแผ่นดินใช่ไหมดังนั้นพี่น้องครับใครว่างก็มาวันที่สิบสามภูมิธรรมจะประกาศยังไงก็แล้วแต่แต่คนไทยไม่ยอมให้เสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวใช่ไม่ใช่